เสียงดัง
ดูมัน ไข่เป็ด ไอ้ไข่ไก่มันจะทำอะไร ดูมัน กำลังซุ่มโจมตี มาแล้ว นั่น บอกแล้ว ซุ่มโจมตีไข่เป็ด เรียบร้อย สู้กัน มา มึงว่ากูย้านมึงบ่ มึงไข่ไก่ มึงว่ากูย้านมึงบ่ มา เอา ครับ ยกที่ 1 เริ่มขึ้น เต็มที่ เออ เอา เอา มึงมา ไข่ไก่มา มา กูบ่ได้ย้านมึงได๋ เอา ห้ามชกใต้เข็มขัด ห้ามชกใต้เข็มขัด อึ๊บ อึ๊บ ไข่ไก่มันคือมุ่นอยู่ตรงใต้ อึ๊บ <laughs> เอา เอา ไข่เป็ด ลุกขึ้น ไข่เป็ดลุกขึ้น ตบมันเลยไข่เป็ด เออ เอามัน เอามัน โอ้ย บ่ให้โอกาสไข่เป็ดได้ขึ้นมาข้างบนเลย <laughs> มันทับไปเลย ไอ้ ไปแล้ว เออ มีแล้ว พลิก พลิก เอามัน เอามัน <laughs> เออ เออ เอา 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 ตบมัน เออ เอา <laughs> เฮ็ดหยังนะ โอ้ คักมาสูเนาะ เฮ็ดแต่สูบ่ตื่นไหม เอา กัดหามัน อึ๊บ เอา สู้ตาย สู้ตาย หมดยก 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 พอ พอ หมดยก หมดยก พอแล้ว หมดยก เออ หมดยก ไปอีกแล้ว บอกว่าหมดยก หมดยก ให้มันได้พักหายใจบ้าง พักให้น้ำก่อน นะ หมดยก เอาอีก ตาย มึงบักไข่เป็ด ตายแท้ หมดยก ไข่ไก่ พอ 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 บอกว่าพอ เออ เอา เออ ไปแล้ว เวียน <laughs> เออ โอเค